สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะครีมสูตรนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่อง แพ้ครีมมาหรือโดนแดดโดนอะไรเผามาเราจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเย็นหน้าจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้แตงกวานะคะเราจะไม่ใช้เยอะนะคะเราจะใช้ประมาณนี้นะคะนี่คือส่วนตัวเอาไปล้างมาแล้วนะคะก็จะใช้ประมาณนี้นะคะเราจะไม่ใช้เยอะเนาะในส่วนของแตงกวาเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะลดอาการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของแตงกวาเนาะให้เรานำแตงกวาไปขูดนะคะเราจะกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะน้ำแตงกวาที่เราขูดออกมาแล้วนะคะเราจะมาทำส่วนผสมเลยนะคะเราจะใช้น้ำแตงกวาอยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะนี่เลยนะคะคือกลีเซอรีนนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะถ้าจะซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะคะในส่วนของกลีเซอรีนก็จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยอย่างล้ำลึกนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะใครไม่มีก็ baby oil Johnson หรือน้ำมันอัลมอนด์สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ได้เลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะวิธีเก็บรักษาให้เราเก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นนะคะเก็บได้ 5-7 วันนะคะเพราะว่าเขาเป็นน้ำแตงกวาสดนะคะเขาจะเก็บไม่ได้นานนะคะทุกคน ไม่เกิน7วันนะคะ 5-7 วันนะคะเราทำออกมาแล้วเนื้อของเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะเขียวอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะสวยแบบนี้เลยนะคะทุกคนนะคะเนื้อครีมสวยมากๆเลยนะคะทุกคนเขียวอ่อนๆเนื้อเขาจะใสมากเลยนะคะ ทาไปเลยนะคะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ ไม่ว่าผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยนะคะก็จะเป็นเหมือนยาเย็นนะคะ น้ำแตงกวาเขาจะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เวลาเราใช้เป็นประจำแล้วนะคะ หน้าของเราเนี่ยจะใสมากๆเลยนะคะ เราทาแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะคะ เราใช้เหมือน day cream night cream ปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ก็แห้งเราอยากทาครีมตัวไหนทาทับไปได้เลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ